Tickle, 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 baby. Look, baby laugh. Ha ha ha.
โอ้ยสุดยอดค่ะรสจัดมาก
Bye. Good morning, Thailand from Laos. I am now in the wonderful country of Laos, where it's very nice. Close to nature, a lot of good waterfalls, beautiful women, handsome men. So, if you get a chance, come see Laos.
สบายดีเมืองลาวค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่รีสอร์ทคืนสุดท้ายแล้วค่ะ มื้อนี้คือมื้อสุดท้ายที่เราที่อยู่ลาว เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหลังห้องตอนเช้าๆ ก่อนออกจากรีสอร์ท ก่อนออกจากรีสอร์ทเราก็จะไปกินอาหารเช้าก่อน ก่อนที่จะออกไปเที่ยวต่อ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของเราที่อยู่ลาว แวะหม่องใดที่เราแวะเราก็จะถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ นิดๆหน่อยๆก็ยังดี เดี๋ยวไปเบิ่งหลังห้องของเราบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ที่พักของเรา นี่คือบรรยากาศหลังห้อง จะมีลำห้วยไหลผ่านอยู่ด้านหลังห้อง ตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่ค่ะ มาแวะ บริเวณกาแฟ อันนี้คือร้านกาแฟที่อยู่ในสวนกาแฟค่ะ นี่คือด้านหน้า บรรยากาศ โอ้ยหนาว ไปพาเข้าไปชมในร้านกาแฟบริเวณคาเฟ่ สวนกาแฟที่มีร้านกาแฟ ว้าว ขายกาแฟ ขายชา นี่คือไร่กาแฟของร้านกาแฟ นี่คือปากซองไฮแลนด์ ไร่กาแฟ ที่เรามาพักข้างทาง นี่ค่ะ นี่คือบริเวณของร้านและของไร่กาแฟ เขาพาเบิงเอ้ยหมาน่าฮักหมาตัวนี้น่าฮัก สีสวย ว้าว กว้างมากเลยค่ะ เป็นไร่กาแฟที่กว้างมากนู่น
Hey, boss,
สุดลูกหูลูกตาเลยปากซองไฮแลนด์
order coffee?
เดี๋ยวจะมายางแผ่นนี้แล้วสอนเมื่อกี้หัก
ตัว
Hey,
ตอนที่เราอยู่นี่
you order coffee?
สูงกว่า
นี่คือความสูง
ระดับน้ำทะเล
1,294 เมตร
294 เมตรนะ
ว้าว นี่เขามีให้เบิ่งนำ เขาพาทุกคนมาเบิ่งสวนผัก
1 2 3. 1 2 3. And these are baby lettuces. Tickle, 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 baby. Tickle, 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 baby. Look, baby laugh. Ha ha.
มายามใดก็น่าอัศจรรย์ยามนั้นค่ะทุกคน
จะได้
งามงาม
ความใหญ่ก็มีข้างล่างอยู่แต่ว่าส่วนเปิดอยู่ต้นนี้กับที่ต้นนี้
Here we have yet another type of lettuce. I do believe this is called romaine lettuce. It's very tight, small, but very tasty.
นะครับ
ใหญ่มากค่ะ
ขายนี่ล่ะเขตนี้
สวนผัก อาโกเวจจีฟาร์ม
Romaine lettuce.
หนึ่งสองสาม
พามาเที่ยวสวนผักที่เมืองปากซองนู่นกำลังเฮ็ดหยังบุเนี่ยกำลังปลูกหรือกำลังเฮ็ดหยังบุน่ะทั้งพุ่น
สองสาม
อันนี้เขาเก็บไปแล้วค่ะ อันนี้เก็บไปแล้ว อันนี้เป็นเบบีอยู่ อันนี้กำลังปลูกกำลังอนุบาล ไล่ไปเรื่อยๆ เอาลงแปลงใหญ่เก็บปลูก นี่ค่ะเฮานี้ อันนี้เก็บแล้ว ใหญ่มาก พ่อใหญ่อ้วนถ่ายใหญ่เลย What do you think?
Well, it's a type of cabbage, I would say. I'm not sure.
No, not cabbage. I'm not sure too.
Well, it's
Yes.
a type of lettuce. I mean, it's a green edible plant, obviously, but
Yeah. Yeah.
usually it's all closed up.
They're not close.
Yeah, no, they're not closed. They're open.
พามาเที่ยวสวนผักค่ะ สวนผัก Organic
Yeah, eat this.
Veggie Farm Agro Veggie Farm
We have our lunch.
สวยมาก อีกเฮาหนึ่ง ว้าว
This water.
Yeah, that's what they call it. Hydroponic.
พาพ่อใหญ่อ้วนมาเที่ยว
Water grown.
ทดสอบความอดทนของพ่อใหญ่อ้วนทริปเนี่ยนะ
Plants grown in water.
ทดสอบความอดทนของตาทอม
ทั้งคุณน่ะโลกได้นั่นมัน
ที่ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่น้ำตกตาดเยือง อันนี้คือจะอยู่ด้านบนของน้ำตกค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งด้านล่างของน้ำตก อันนี้อีกมุมหนึ่งค่ะ มุมหนึ่งของน้ำตก ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านล่าง อันนี้คือทางลงน้ำตกตาดเยืองค่ะ ทางลง
ตาดเชืองเหรอ ตาดเชืองหรือตาดเอือง
เยือง แต่ทอมมากับเฮาบ่ได้ลงกับเฮาบ่ได้เฮากะ ลงกันเท่านี้เนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง มาแล้วค่ะได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ข้างล่างแล้ว กำลังมีการก่อสร้างศาลาใหม่ นี่คือน้ำตกตาดเยืองสปป.ลาวเมืองปากซองแขวงจำปาสัก คนลงไปข้างล่างด้วย แต่เราต้องเปียกนะถ้าเกิดเราจะลงไปข้างล่าง นี่กำลังสั่งศาลาใหม่ สวยมากค่ะ
โตปากคือกันละผู้ใดก็ได้
สาหัสคือกันวะเจ๊
เออ
เป็นจังได
ตอนลงมันไม่ยากแล้ว ตอนขึ้นนี่แหละ
ไปสามท้ายขึ้นมาทางนี้แล้วเนี่ย
โอ้
ว้าวว้าวสู้ตายค่ะ
ทางขึ้นจะชันแน่แต่คุ้มค่ะ
สวยมากค่ะสวยมาก
เขาพามาเบิ่งร้านข้าวกี่ปาเต้ แซ่บที่สุดในปากเซพามาซิมค่ะทุกคน นี่ค่ะคือร้านนี้โอ้หอมมาแต่ไกลเลย ร้านข้าวกี่แซ่บปากเซ อันนี้คืออหย่างเนี่ย ข้าวต้ม ข้าวต้มติ นี่เป็นข้าวต้มว่าซั่นนี่ข้าวกี่ ข้าวกี่แซ่บปากเซ มีชื่อเสียงที่สุดในปากเซ เอาฮะ คนละอันเป็นบ่เขาอ่ะเอาคนละอัน เอาห้าอัน หอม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 ห่วยห่วย หอม รับเงินไทยบ่
65,000
65,000
เงินไทยก็ฮับคือกัน
เงินเอาเงินไทยก็ได้110 บาทเดี๋ยวจ่ายเงินไทยกันก็ได้ครับ100จอดจ่ายเดี๋ยวจ่ายเป็นเงินไทยกัน110 บาทเป็นบ่อ่ะทอนมาก็แล้วกัน ทอนมา
ทอนเป็นเงินลาวก็ได้
ทอนเป็นเงินลาวก็ได้ จ่ายเป็นเงินไทยเลย ง่ายดีเพราะว่าเงินเขาหมดแล้ว เงินเขาจ่ายมาหมดแล้วแล้วก็เลยจ่ายเป็นเงินไทย รอแลกอยู่
ข้าวต้ม
ข้าวต้มเอาไป
ข้าวต้มนี่ยัง
เอาข้าวต้มนี่แล้วเนาะข้าวต้มมัดนี่แล้ว ลองซิมบ่ ต้องลองชิมทุกอย่างแล้วเนาะ นี่แม่นบ่เอาเลย จ้ะเดี๋ยวเราจะไป ร้านตรงข้ามพุ่นค่ะ ร้านข้าวเปียกปาก ตอนนี้เราจะพาทุกคนไปกินข้าวเปียกข้าวเปียกแซ่บเมืองปากเซค่ะนะคะอยู่ตรงข้ามกับร้านข้าวจี่แซ่บปากเซ ของแซ่บๆมักที่มาอยู่ข้างกัน ซื้อร้านเจ๊ไข่มุก สาขาปากเซ ถ่ายในเด้อ นี่ หอม ยังไม่ได้กินเลยหอมแล้ว นี่น้ำซุป อ๋อมันแซ่บน้ำตัวนี้หมากเผ็ด คล้ายๆก๋วยจับยวน แต่อยู่ลาวเขาเอิ้นข้าวเปียกเอิ้นข้าวเปียก มีหมูกับไก่ เอาหาแก้ว หาแก้ว หาแก้ว จ้ะหาอันนั้นละ เอออยู่ไทยเอิ้นแก้ว แต่อยู่นี่เอิ้นหยังเอิ้นจอก <laughs> ลืมไปเกือบได้แก้ว เพิ่นเอิ้นจอก เขาเอิ้นแก้ว แต่อยู่เมืองไทยนะเอิ้นแก้ว เออ คนขายงงเลยบอกว่าหาแก้ว อันนี้ต้องบ่อนจ่ายเงิน อันนี้บ่อนจ่ายเงินนี่ค่ะร้านใหญ่คือกัน อยู่ข้างในก็มีแอร์อยู่ข้างนอก นั่งข้างนอกก็ได้ เมื่อกี้เขาสั่งน้ำกระเจี๊ยบ ว่าใส่แก้วเพิ่นงง จริงๆมันต้องใส่จอก จอกเท่าใดนะคะ 10,000อ๋อจอก 10,000เครื่องมัน โอ้คนเข้าเรื่อยๆ น่าจะแซ่บจริง ปากเรือน ว้าว คนเยอะ คนหลาย นี่ข้าวเปียก สั่งน้ำแล้ว เดี๋ยวน้ำมา
ไก่ป่ะนี่
หมู
ไก่ป่ะเฮ้ย
งง
หมูกับไก่
คนขายก็งง แซ่บบ่ รสชาติอะไรแซ่บนะ มากินก๋วยจับยวนน้ำกัน อยู่นี่เอิ้นข้าวเปียกเด้อ สูตรเด็ดของเขาต้องใส่อันนี้เขาเอิ้นอีหยังพริก พริกหมูเอียงจากย่างนี่แหละค่ะมีแคบหมูมีหมูอยู่นี่แล้วมีพริก เราต้องลองกินสักหน่อยใส่หน่อยนึงบ่เผ็ด ย่านเผ็ดเขาใส่หน่อยๆอ๋อมัน น้ำพริกกากหมูน้ำพริกกากหมูไงคือสูตรเด็ดของร้านนี้ บ่กล้าใส่หลายย่านเผ็ด เพราะว่าเขาบ่กินเผ็ด มาซิมน้ำเบิ่งก่อนว่ามันแซ่บบ่ ฮ้อนไปซาๆ พริกเผ็ด ผู้ใดมักรสจัดนี่สุดยอดเลย อันนี้สูตรของเขา
ผมว่าพี่มันหลาย
เผ็ดดีที่เขาบ่ใส่หลายเพราะเขาบ่มักเผ็ด
กินแล้ว
แต่ก็ถือว่าแซ่บ แซ่บซ้ำรสจัดมาก พริกหมูเอียงของเขานะแซ่บมาก แซ่บ เผ็ด
เรากินข้างนอกนี่คือฮ้อนนะ
บีบมะนาวใส่อีกสักหน่อย นี่คือสูตรของเขาคือพริกตัวนี้แหละ กินแล้วเผ็ดๆนะขนาดใส่บ่หลายด้วยนะ ยังเผ็ด
ใส่ไปหลายหลายแดงหลายที่บ้าน มันบ่เดี๋ยวไปครับ
ใครมักรสจัดนี่
กินข้าวมันก็บ่เผ็ดเนาะ
ใช่เลย
ได้นี่เป็น
พี่อ้วนหมดแล้ว เขาเพิ่งกินพี่อ้วนหมดแล้ว โอ้ยสุดยอดค่ะรสจัดมาก พริกรสจัดมาก เรียบร้อยแล้วค่ะ เผ็ดจี๊ดจ๊าดปากบานเลย ไปจ่ายตังค์ไปเบิ่งว่าเขาจะได้จ่ายเท่าใด ปากแดงจึ้งครึ่ง เผ็ดปากบาน เท่าไหร่
เท่าไหร่ทั้งหมดค่ะ ห้า น้ำกระเจี๊ยบ
โต๊ะ กับกระเจี๊ยบหาจอก
ห้าจอก 50,000
จ้ะ แล้วก็
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกห้า
เปียก525,000
125,000ไปพามาเที่ยวตลาดปากเซ ตลาดดาวเรืองแต่เป็นตอนบ่ายๆเลยเด้อค่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีหยังขายเนาะแต่เราพามาเบิ่ง พามาเบิ่งพามาชมของขายสดๆบ่น่าจะมีเนาะมันบ่ายแล้วล่ะแต่เราอยากพาทุกคนเข้ามาเบิ่งว้าวร้านนี้คือร้านค้ำอยู่ด้านหน้าเลยป๊าดอ้ายเอาเส้นบ่ไปเขาพาย่างเบิ่งตลาดปากเซเขาจะมีของขายเสื้อผ้ารองเท้า พาไปย่างตลาดสดน้ำตอนนี้ก็บ่ายๆแล้ว อาจจะบ่ได้เห็นหยังหลายแต่พามาย่างเบิ่งอุ้ยตลาดใหญ่เนาะตลาดใหญ่ไปย่างไปเบิ่งเรื่อยๆสบายดีโอ้ยร้านคำย่างไปก็เจอร้านคำเลยหลายเนาะตลาดใหญ่เนาะตลาดใหญ่อยู่เด้อเนาะ
ครับ
ตลาดใหญ่
มีหลายโซนโซนตลาดเช้าโซนตลาด
อ๋อมันมีโซนตลาดเช้าตลาดขายมืดมือตลาดแลง
ตลาดเช้า ถ้าที่นี่จะเป็น เจ้าของร้านส่วนมากจะเป็นคนเวียดล่ะ
อื
ลาว
ม ตลาดอาหาร ซื้อแนวกินแล้วก็มานั่งกินนี่ เขาจะมีร้านอยู่หม้องนี้แล้วก็นั่งกินอยู่หม้องนี้เลย โอ้ย อิหยังนะหมูติ ซี่โครงหมูอบ ซี่โครงหมูอบ
ปลาดุกปลาดุก
เอามาตอนบ่ายๆก็จะ เหงาๆแหน่แต่ก็พามาเบิ่ง โอ้ยตลาดใหญ่ เป็นตลาดขายของสด ด้านนี้เป็นตลาดขายของสดโอ้นี่ดูดวงติเบิ่งหมอติ อ๋อเบิ่งหมอ
ดูหอยอันซื่อ
เออ ดูดวงดูดวงดูหมอบ้านเฮา อันนี้ต้นอีหยังน่ะส้มซา
ชมจ้าเหรอ
แม่นบ่
อันนี้อะไรนะ
ลาบก้อยอีหยังน่ะ
เนี่ย
อันนี้ต้ม
ต้ม
บัว เนี่ย
เอาอีหยังเอา ปิ้งปลา ปิ้งหมู โอ้ตลาด ของแห้ง โอ้ ว้าวว้าวว้าวไอ้ ปลาหยังน่ะ
จัก
ปลาเสียมน้อยนะ
ปลาซิวปลาซิว
เออไปซิวติ ปลา โอ้ยปลาย่างไอ้ปลาย่าง ขายจังใดปลาย่างอ่ะ
เอาก็ได้กับขาย
อ๋อ เออ
ขายเป็นโลก็ได้
ขายเป็นโลอ๋ออ๋อโอ้ยเบิ่งปลา ปลาย่าง ของแห้ง ด้านนี้จะเป็น ขายหมูสด ขายหมูสด ย่างไปเรื่อยๆ
ปลาตอน
ปลาตอน ไป พาไปย่างเบิ่งโรงงานปลาร้าว่าซั่นเบิ่ง เพิ่นเลิกขายแล้วเพิ่นล้างแผงแล้ว มันบ่ายแล้ว เอามาตอนบ่ายแล้วมันก็ วายแล้วตลาด อันนี้บักพร้าว นี่ค่ะตลาดเก็บหมดแล้วไปทางไหน โอ้ปลาร้า
นี่เนาะที่หลายก็นี่เลย
ปลาร้าเป็นถังๆเลย หอมปลาร้าเนาะ ปลาร้าอยู่นี่เอิ้นปลาร้าบ่
แม่น
อ๋อเอิ้นคือกันเอิ้นคือกัน ปลาร้า ว้าว หอมหอม เอ้า ยังละ ค่ะปลาร้า โซนนี้จะเป็นโซนผัก ไว้หมดแล้วค่ะ
ตรงไหนจะเป็นตลาดตอนเช้า
อ๋อ
เป็นตลาดผักตอนเช้าเขาสิมาผักมาขาย
เอาผักมาขายหม้องนี้ แต่นี่ไว้แล้วเฮาไว้แล้วเฮามาบ่ายแล้ว ตลาดไว้แล้วค่ะ ปลาย่างปลาแห้งปลาร้า ปลาแดกปลาร้า มีครบ
ได้ อ๋อผักชี
พอมาตอนบ่ายก็ตลาดก็จะเป็นประมาณนี้ เบิ่งคร่าวๆนะคะ
ที่นี่ขายมันต่างกันเพิ่นก็สิซื้อของลำบากแน่
อ๋อ
ผมต้องซื้อของไทยมา
ขายก็จะมาขายแพงขึ้นเนาะ นี่คือตลาดปากเซ
ตลาดใหม่ปากเซ
ตลาดใหม่ปากเซ ตลาดเก่าคือตลาดดาวเรือง เขาพามาเบิ่งคร่าวๆคือขายรองเท้าขายเสื้อผ้า หมดแล้วเข้ามาตอนบ่ายมันเลยบ่มีหยัง
บ่ายเลย
มันยัง เราก็เลยบ่ได้เบิ่งเห็นอีหยังหลายก็เห็นประมาณนี้ ไป ไปเบิ่งจุดต่อไป แซ่บบ่
แซ่บกินบ่
<laughs> ขอบใจ ไป เป๋า แม่ค้าขายกระเป๋า ไปแล้วร้านคำร้านเงินร้าน
เครื่องเงิน
ร้านเครื่องเงินเครื่อง โอ้ว้าว ดูล่ะ
พวกเครื่องเงิน
เงินทอง พลอย ยก ไปแล้วค่ะ โอเค นี่คือตลาดใหม่ ปากเซ ต่อไปเขาจะพาทุกคนไปพุ่นละค่ะเขาลูกพุ่นละที่มีพระอยู่พุ่นละ นี่คือจุดต่อไปของเขา ที่เขาจะพาทุกคนไปเบิ่ง ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดพูสะเหลาแล้วค่ะ
ภูสะเหลา
ภูสะเหลา
นี่เด็
ไหน
พระภูสะเหลา
วัดพูสะเหลา นี่ค่ะวัดพูสะเหลา อาจจะย้อนแสง พาไปเบิ่ง นี่คือวิวเมืองปากเซ อยู่ด้านหน้าพระเลยค่ะตอนนี้ สวยค่ะ แต่แดดก็จะร้อนหน่อย นี่ค่ะ นี่คือด้านหน้าของพระ ไปไหว้พระกัน ก่อนเดินทางกลับประเทศไทย ผู้ช่วยตาทอม ผู้ช่วยมีชีวิต พาตาทอมมาไหว้พระ
One more. Hey! Gotta take my shoes off.
รุ่ นตาทอมไหว้พระ
Bye.
โอ้ยป้าดเกือบไง
บ่ต้องถอดบ่ต้องถอดบอกแล้วบ่ต้องถอด
พี่น้องเอ้ย
พร้อม no no no
No, no.
No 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 problem
no problem.
เอาถอดแล้วไปให้เราถอด
I was just trying to take my shoes off.
เกือบไง <laughs> พี่น้องเอ้ย
Oh.
ได้ลุ้นตลอดเวลา ไปย่างไปเรื่อย เขาไปทำบุญ มาวัดเขาก็ต้องมาทำบุญ อ๋อ วิหารหลวงพ่อ
บักบูยัง
ใส่พระอาจารย์พระครู ไอหยังบุโลโล
ไปมา
นี่คือโบสถ์ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันค่ะไปขึ้นไปไหว้พระตาทอมไปแล้ว ตาทอมนี่ต้องมีคนพยุง
อุปกรณ์เสริมมาดิ
อุปกรณ์เสริม มีชีวิต เย็น
วัดกันไหน
นี่แหละมาวัดร่มเย็น ไปเขาขึ้นไป
เอาจากบอยู่
อยู่ปะ ไปขึ้นไปไหว้พระ
ต้องให้คนจำนะ
Replica of the Buddha.
สาธุทอม
Satu. Oh yeah, Satuk. That's what you say in Buddhist. Satuk. That's a very beautiful temple.
ใส่ผัวก็ได้เท่านั้น
ไหว้พระแล้วเราจะพาไปเบิ่งวิว วิวเมืองปากเซ นี่ค่ะ โบสถ์ ไปพาไปเบิ่งวิวเมืองปากเซ ว้าว วิวเมืองปากเซ กับสะพานลาวญี่ปุ่น ข้ามแม่น้ำโขง ว้าว สวยมากค่ะ สวยมาก นี่คือวิวสะพานลาวญี่ปุ่น ใหญ่เหมือนกันนะเมืองปากเซเนี่ย นู่นสนามบินอยู่ทางโน้น พาเบิ่งวิวเมืองปากเซ งามค่ะ เช้าๆนี่น่าจะงาม ตอนนี้บ่ายแล้วเนี่ย เอามาตอนนี้บ่ายแล้ว ต่อจากนี้เราก็จะกลับฝั่งไทยแล้ว จะออกด่านแล้ว ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ อันนั้นพี่ชายของเรานะ เสื้อแดง เสื้อสีม่วงนั่นคือพี่สาว